สวัสดีครับ FC นะครับนะ เมื่อเช้านะครับ บ่าวแตงโมนะครับ มาทำธุระที่ สภ.วังขอนแดงนะครับนะ นะครับ เห็นภาพที่สวยงามๆ นะครับ นะครับ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณอุโมงค์นะครับนะ นะครับ เลยเก็บภาพให้ FC เบิ่งนะครับ นะครับ จะสั่นแน่เด้อนะครับนะ จะสั่นแน่นะครับนะ เพราะว่าบ่าวแตงโมนะครับ ยังบ่มีไม้นะครับ กันสั่นนะครับ นะครับ เห็นหมอกสวยๆ นะครับ เลยเก็บภาพมาให้ FC ได้เบิ่งกันนะครับ ช่วงเช้าๆ นะครับ ช่วงเช้าๆ นะครับ ภาพบรรยากาศสวยๆ สวยๆ นะครับ ก็เลยเก็บภาพนะครับ มาให้ FC เบิ่งกันนะครับ ภาพก็จะสั่นๆ แน่นะครับ อันนี้เป็นอุโมงค์นะครับนะ นะครับ เห็นมันสวยนะครับ เลยเก็บภาพมาให้ FC เบิ่งกันนะครับ นะครับ ทางตรงนี้ก็จะขึ้นไปทับลานนะ นะครับ เป็นภาพอุโมงค์นะครับนะ นะครับ ช่วงเช้าบ่าวแตงโมมาธุระนะครับนะ ที่ สภ. วังขอนแดงนะ นะครับ มาลงบันทึกประจำวันนะ นะครับ นะครับ สั่นๆ แน่นะครับนะ ภาพจะสั่นๆ แน่นะ นะครับ นะครับ เพราะว่าไม้กันสั่นบ่าวแตงโมยังบ่มีนะ เก็บภาพให้ชมให้เบิ่งกันนะครับ ขอบคุณ FC นะครับนะ ที่ติดตามชมนะ นะครับ ที่กดตามช่องบ่าวแตงโมนะครับ กดติดตามช่องบ่าวแตงโม channel นะ ขอบคุณหลายๆ นะครับ จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้เด้อนะครับ ฝากกดติดตามช่องบ่าวแตงโม channel นำแน่นะครับ ขอบคุณหลายๆ นะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ให้ชมแค่นี้ก่อนนะครับนะ บ่าวแตงโมต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม